พบกับจาดีในรายการ I am Jadee จุกจี้หัวใจ ช่วงที่2 Good Art Afternoon ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นศิลปะที่ทานได้แล้วก็ใช้เป็นของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ ถ้านึกถึงเครื่องดื่มในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนึกถึงอะไรกันคะ ถ้าเป็นจาดีนะ ของโปรดของจาดีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คือ Peppermint Hot Chocolate ค่ะ คิดเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นของขวัญในช่วงนี้เราจะตั้งชื่อว่า Snowman Hot Chocolate ค่ะ งั้น เราไปดูส่วนผสมก่อนเลย มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเลย จะมีผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ นมผง น้ำตาลทราย นี่อันนี้เป็นมัชเมลโล่ค่ะ จะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลย ขวดเล็กขวดใหญ่อะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายเลย อันนี้ชอบมาก candy cane ค่ะ จะมี2อย่างจะมีเป็นรูป ตัวไม้เท้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเม็ดกลมๆก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ขอเป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเขาจะเป็นรสนี้ อร่อยตรงนี้แหละ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปกันเป็นอุปกรณ์ค่ะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์จะมีเท่านี้เลย เราจะมาดูอย่างแรกกันก่อนละกันเป็น ปากกาค่ะ จะเป็นปากกา marker สีตามคริสต์มาสเลย แดงเขียวดำขาวเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบอยากวาดรูปอะไรแบบไหนเนาะ มีริบบิ้นค่ะ มีสีคริสต์มาส แดงเขียว มีสีดำด้วย ขวดเลยค่ะ ไม่ได้ ขอแบบว่าทรงเตี้ยๆป้อมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องวาง3ชั้นค่ะ ถ้าสูงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าตัว Snowman สูงเกินแล้วเดี๋ยวจะล้มได้ง่ายเนาะ เป็นไม้พายางค่ะ นี่ไม้พายางนี่จาดีรักมากเพิ่งได้มาใหม่น่ารักมาก มีกรรไกร อันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าน้องๆใช้ระวังนิดนึงคม แล้วก็มีปืนกาวค่ะ กับมีแท่งกาวค่ะ หมดแล้ว เราจะไปลงมือทำกันแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มาลงมือทำกันค่ะ แต่ลืมอะไรกันไปหรือเปล่า ผู้ช่วยของจาดีหายไปไหน พร้อมกันนะคะ เหมือนเดิม ไม่สอนกันแล้วนะ จำได้กันแล้วนะ I am Jadee จ้ำจี้หัวใจ โอเค 1 2 3 I am Jadee จ้ำจี้หัวใจ เย้ มีผู้ช่วยแล้วค่ะ ไปลงมือทำกันเลย แป้งนุ่มมา แล้ว แป้งนุ่มไปทำขนมกันได้แล้วมาพูดอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วลงมือทำกันเลยค่ะ อ้าว ไปเล่นไหนอีกแล้วเนี่ย ไมซ่าสนมาก ไมซ่ามาช่วยจาดีทำ จาดีจะทำแล้ว อุ้ยไมซ่ามาแล้ว เอาอะไรมาด้วยคะเนี่ย อุ้ยขอบคุณมาก ไมซ่าเอาของมาให้ค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำกัน อุปกรณ์มาแล้วค่ะ เป็น อ้าวค่ะ ช้อนตวง อุ้ยถ้วยตวงอะค่ะ ไมซ่าคะ ช่วยพี่จาดีหาถ้วยตวงได้ไหมคะ ถ้วยตวงหายไปไหนแล้ว ใครเอาไป อุ้ย เก่งมากได้อีกแล้ว วันนี้ทำตัวดีมากเลยไมซ่า โอเค จาดีได้ถ้วยตวงมาแล้วค่ะ อัตราส่วนมีผงโกโก้ มี น้ำตาล แล้วก็มี อะไรนะ นมผงค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างเป็น1ต่อ1ต่อ1 คืออะไรรู้กันปะ คือถ้าสมมติว่าใส่ผงโกโก้ครึ่งถ้วยตวง ก็ใส่น้ำตาลครึ่งถ้วยตวง ใส่ นมผงครึ่งถ้วยตวง ถ้าใส่1ก็1 1 1หมดเลย ครึ่งก็ครึ่งหมดเลย หรือว่า2ช้อนโต๊ะก็2ช้อนโต๊ะหมดเลย คือใส่ทุกอย่างเท่ากันนั่นเอง โอเค ลงมือทำกัน เราเรียนเรื่องตวงกันไปแล้วเนาะ ที่ช้อนตวง ถ้วยตวงก็เหมือนกัน เดี๋ยวจาดีใช้ถ้วยตวงตวงค่ะ ตวงเราใช้อัตราส่วน1ต่อ1ต่อ1นะ ถ้าสมมติว่าใช้ผงโกโก้1ถ้วยก็น้ำตาล1ถ้วย แล้วก็นมผง1ถ้วยค่ะ 1ช้อนโต๊ะก็1ช้อนโต๊ะหมด ครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งถ้วยอะไรก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ จาดีตวงแล้วได้อุปกรณ์มาแล้ว มีคนช่วยมา ตวงจากของที่เลอะน้อยที่สุดนะคะ อย่าตวงผงโกโก้ก่อนนะ ผงโกโก้เขาเลอะมา ลงมือ ปึ๊บ อ้าว อันนี้เลอะผงโกโก้อยู่ไม่เป็นไร อันนี้เช็ดได้มีผ้านี้ มานมผงกันก่อนเลย จาดีใช้ครึ่งถ้วยตวงค่ะ เพราะวันนี้เราเป็น ใช้ ขวดภาชนะของจาดีเล็กนี่ จาดีมีขวดอัน นิดนึงให้เอาขวดไปช่วยเปิดฝาหน่อย <laughs> เปิดให้ได้นะ โอเค น้ำตาล แล้วก็ผงโกโก้อย่างสุดท้ายกัน ปึ๊บ เรียบร้อย ตวงเสร็จแล้ว เราก็มีไม้พายที่เมื่อกี้ใครเป็นคนหยิบมาให้นะ ใครคะ ใช่แล้ว ให้นุ่มช่วย คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราจะใช้ช้อนตักใส่ถ้วยนี้ไปเลย เปิดฝาใส่ถ้วยทำความสะอาดกันก่อนนะ แป้งนุ่มคะฝากอีกอย่างนึงค่ะ หาช้อนให้พี่จาดีหน่อยได้ไหมคะ มีช้อนไหมเอ่ย พี่จาดียังไม่มีช้อนเลยอ่ะ โอเค คนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ จาดีใส่ขวดแล้ว แป้งนุ่มได้ยังคะ พี่จาดีอยากได้ช้อนแล้ว อุ๊ย ขอบคุณมาก น่ารักจังเลยอ่ะมุ้ย น่ารักมาก มาใส่ขวดกันเลย ค่อยๆตักดีๆนะ จะได้ช่วงที่เป็นลำตัวเขาแหละ โอเค เดี๋ยวจาดีขอตักใส่ขวดก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะ ได้นุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ ช็อกโกแลตที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ให้ดูกล้องหน้าเห็นว่าช็อกโกแลตของเราได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมีอีก2ขวด เป็นตัว ส่วนสีขาวเป็นถั่วกับเป็นส่วนที่เป็น candy cane กัน อันนี้เมนูเนี้ยเขามีกันอยู่นานแล้วล่ะ เป็นเมนูที่แบบยอดฮิตสุดๆ อาจจะก่อนจาดีเกิดอีกมั้ง แล้วก็ ของขวัญคริสต์มาสแบบเนี้ยจาดีก็ไม่ใช่คนคิดนะ เป็นของที่แบบฮิตและน่ารักมากๆ คือใครที่ไม่เคยเห็นหรือว่าใครที่เห็นแล้วก็ต้องแบบอยากได้แล้วก็ชอบมากๆ จาดีคนหนึ่งก็ชอบของขวัญคริสต์มาสชิ้นนี้มาก ถ้ามีคนให้นะจะแบบโอ๊ยมันน่ารักมาก ทำเองได้ด้วย อยากจะบอกว่าอย่างนั้น แต่หาซื้อก็มีเหมือนกันนะ แต่ส่วนมากเขาชอบทำเองเราให้ไง ให้ของคริสต์มาสกันใช่ไหมอ่ะให้ ลูกอมไปกินเงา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 กันงงเอามัชเมลโล่ก่อนละกัน มัชเมลโล่ ใช้มือได้เลยละกันจะดี เช็ดมือล้างมือเรียบร้อยแล้วก็มาต่อ ทานหมดยังคะ เฮ้ย ทานหมดแล้วเหรอ อยากกินมากนะ ใช้มือแล้วนะ ลงไปเลย มัชเมลโล่ของเรา มัชเมลโล่ใส่อยู่ข้างในโกโก้ร้อนๆนะ เขาจะละลายแล้วแบบ นิ่มๆเยิ้มๆอร่อยมาก นี่ใส่ให้เต็มถ้วยแบบนี้เลย ให้ดู นี่เต็มถ้วยแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา เคาะเคาะ ปิดฝาเรียบร้อย ข้าวเอาไว้นะ ข้าวเอาไว้ ถ้วยสามเป็น candy cane ค่ะ นี่ถ้วยที่สามจะเป็น candy cane เอาละนะ จะใส่เป็นแบบว่า เหมือนที่จาดีบอกตอนแรกจะเป็นไม้เท้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นอันที่เป็นลูกอมเม็ดๆก็ได้ แต่ว่า จาดีชอบนี้ไม้เท้าแหละ เอามาตกแต่งแก้วได้ด้วยไม่แก้วทำอีกไหมคะ ไม่เอาแล้วเนาะ เอาไหมไม่เอาแล้วเนาะ โอเค ใส่ลงไปเลย ถ้าใครชอบหวานสูตรเนี้ยค่ะ ที่จาดีบอกว่า1ต่อ1ต่อ1จาดีทำให้แบบไม่หวาน ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็ใส่ candy cane เข้าไป 2 ชิ้นได้ค่ะ หักทุบก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่ลงไปเลยให้ค่อยๆละลายก็ได้ ใส่ไป 2 ชิ้นได้ ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่ 1 ชิ้น ครึ่งชิ้นจะหวานน้อยไป เขาจะมีกลิ่นนี้น้อยไป โอเค แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยแล้ว 3 ส่วนแล้ว โอเค ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จาดีมี 3 อย่างเรียบร้อยแล้ว มี ด้านล่างของเราจะเป็น candy cane จะให้ดูไว้ด้านล่างสุดเลย มีที่เราทำเองโกโก้สุดแสนอร่อย ไม่ต้องไปหาซื้อด้วยนี่ ใส่ไปเลย วางอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ชั้นบนสุดมัชเมลโล่ค่ะ นี่จะให้ดูมัชเมลโล่อยู่ชั้นบนสุดเลยจะเป็นหน้าของเขา แต่ว่าตอนนี้เขาจะแบบให้ดูใกล้ๆตอนนี้เขายังจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ไม่ติดกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปืนยิงกาวยิงเขาค่ะ ยิงแบบ ไม่ใช่ ปืนยิงกาว ยิงเขาเลยแต่ว่าตอนทำถ้าเป็นเด็กๆ ผู้ปกครองช่วยดูกันนิดนึงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูเพราะว่าเขาร้อนแล้วก็อันตรายนิดนึง แป้งนุ่มช่วยพี่จาดีได้ไหมคะ เดี๋ยวจะให้แป้งนุ่มไปฝากไปเสียบปลั๊กเลยนะคะ แป้งนุ่มเสียบปลั๊กให้จาดีหน่อยนะ แล้วก็จาดีจะเสียบกาวให้ เสียบเสร็จยังคะแป้งนุ่ม จาดีจะทำแล้ว แป้งนุ่มขออนุญาตไปวิ่งเล่นหน่อยนะคะพี่จาดี โอ้ยเก่งมากได้เลยค่ะ วันนี้ช่วยจาดีเยอะมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจาดีทำคนเดียวแล้วเดี๋ยวแป้งนุ่มมาตอนจบนะคะ โอเค บ๊ายบาย วิ่งเล่นให้สนุกนะ มาเริ่มติดกาวกันค่ะ กาวร้อนแล้ว ก็ยิงเลย ชั้นล่างสุดเป็น candy cane นะคะ ลงเลยแฮปร้อนนะ ระวังจริงๆ แล้วก็ชั้นที่2เป็นโกโก้ที่เมื่อกี้เราผสมนี่พอติดออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ 3 ตัวนี้ เดี๋ยวจะดีเอาไปไว้ด้านข้างก่อนจะได้ไม่รบกวน แวบมาค่ะ ชั้นบนเป็นมัชเมลโล่ของเรา โอเค มัชเมลโล่ลงเลย แล้วก็ทิ้งเขาให้ กาวแห้งค่ะ โอเค เดี๋ยวจะดีไปถอดปลั๊กกาวก่อน แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ติดชั้นเรียบร้อยแล้ว ทำหมวกกันดีกว่า จะดีมีริบบิ้นสีดำค่ะ แล้วก็กาว ทากาวข้างบนเลย ทั่วๆเลย เราจะทำหมวกสีดำๆที่เป็นเหมือนแบบธรรมดาใช้ ถ้าเป็น snowman จริงใช้ถังทำไง จะให้ดูกล้องข้าง กล้องข้างเห็นไหม นี่ทำหมวกแบบนี้ค่ะ จะเอาริบบิ้นสีดำมา แล้วก็ตัดเขาให้เป็นแบบว่าแฉกๆแฉกๆนิดนึง ตัดเขาให้เป็นแฉกๆให้ดูกล้องข้าง ตัดออกมาให้เป็นแบบนี้แฉกๆเห็นปะ เนาะ โอเค เป็นแฉกๆแบบนี้เลย จะดีตัดอีกนิดนึง แนบ ไม่ต้องเท่ากันได้ค่ะ ให้เขาแบบพอแปะได้พอยาวพอแล้วล่ะ นี่แล้วก็จะเริ่มลงมือแปะเลย แปะให้เขาเป็นแบบหมวก ก็แปะให้รอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะดีจะขอแปะให้รอบก่อน แปะแบบหมุน ขอแปะให้รอบก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ ทำตรงแบบว่าปลายหมวกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำตรงด้านบนหมวกเหมือนที่เป็นแบบว่านี่สอง snowman ด้านข้างกัน เป็นเส้นยาวๆธรรมดาค่ะ ติดกาวปึ๊บให้เป็นวงกลมแล้วก็แปะขึ้นมา อันนี้จะดีแปะกาวไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงกาวเลยปึ๊บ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 ทั้งตัว กัน แล้วก็ ใส่หมวกเลย ช่วงระหว่างรอหมวกแห้งเราก็มาผูกโบกันจะดีมีริบบิ้น เป็นลายสกอตลายเหมือนผ้าขาวม้าเลย นี่สีแบบว่าเสื้อวันนี้ก็ใส่เสื้อมาให้เป็นแบบคริสต์มาสหน่อย ก็ผูกเลย อันนี้ใครอยากผูกเป็นโบหรือผูกแบบผ้าพันคอหรือผูกแบบไหนก็แบบว่าแล้วแต่เลยนะ อันนี้ ตามสไตล์เลยจะดีจะแปะก็ไปยาวๆปึ๊บตรงชายอยากจะตัดปลายชายแบบไหนก็เลยนะจะดีตัดปลายแบบ นี่ ละกัน ก็แบบปลายยาวมาก โอเคตัดปลายเรียบร้อยแล้ว ต่อมา วาดตากับปากแล้วก็ วาดตรงกระดุมของเขากันนี่ โอลาฟมา นี่จะให้ดูว่าเป็นตา เป็นจมูกสีส้ม เป็นแครอทธรรมดา จมูกก็เป็นแครอทแล้วก็มีกระดุมกระดุมกระดุมปึ๊บ มา เดี๋ยวจะดีขอวาดหน่อยดีละ ปึ๊บมองไม่เห็นน่ะ ขอลงมาหน่อยวาดแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผลงานของจาดีน่ารักมากเป็นแบบว่าของขวัญที่แบบขอจาดีว่าเก๋มาก นี่ทำกันได้ง่ายๆเลยทำเองที่บ้านได้เลยค่ะถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมทำตามกันนะคะ เป็นของขวัญที่ทานได้แล้วก็เก๋สุดๆเหมาะกับช่วง Good Art Afternoon มากๆใช่ลืมอะไรกันไปหรือเปล่า เหมือนจาดีลืมอะไรสักอย่าง แป้งนุ่มแป้งนุ่มยังไม่กลับมาเลยเห็นบอกว่าจะกลับมาช่วยตอนจบแป้งนุ่มกลับมายังคะใครเจอแป้งนุ่มบ้าง อยู่ที่ต้นคริสต์มาสหรือเปล่าแอบข้างหลังหรือเปล่าวะ ฮะเฮ้ย ไม่มีใครตอบมาดีเลยแป้งนุ่มมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาช้า ดีกว่าไม่กลับมาแป้งนุ่มมาแล้วค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรา bye bye ทุกคนกันนะคะแป้งนุ่ม ทุกคนคะ bye bye นะคะ ต้องไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของจาดีนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ จาดีกับแป้งนุ่มแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย